And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับเจอผมในช่องนี้ก็หมายความว่าเราจะพาทุกคนมาดูแนวทางการอัพนักเตะในแพ็คใหม่ๆนะครับแน่นอนช่วงนี้ก็ยังคงเป็นแพ็คของบาร์เซโลนาแล้วก็ Epic ของอาร์เซนอลนะครับส่วน Epic เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงในช่องbomzaghi4นะฮะลงรีวิวเต็มๆทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผมคลิปนี้มาดูเจ้าหนู Pedri ก่อนครับน่าจะมีคนที่รออยู่หลายคนเลยนะครับ Pedri ร่างนี้โหดไหมเก่งไหมเทียบกับร่างเก่าๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับตันอยู่ที่ 97 นะได้สูงสุด 97 นะครับตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยจะเป็น CMF นะครับแต่ว่า Playing Style ของเขาเนี่ยจะเป็น Creative Playmaker นะสไตล์หลักนะครับผมยืนปีกสูงได้ฝั่งซ้ายนะครับปีกต่ำได้ฝั่งซ้ายนะครับ AMF ยืนได้ CMF ก็ยืนได้นะครับตำแหน่งหลักตามโปรไฟล์จะเป็น CMF นะครับแต่ว่าสไตล์ Creative Playmaker ไม่แสดงผลที่ตำแหน่งหลัก CMF นะครับจะแสดงผลที่ AMF LMF หรือ LWF นะครับผมถ้ายืนปีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีกสูงปีกต่ำก็ยืนให้ Creative Playmaker แสดงผลได้เช่นกันแต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอะไรจะเอาไปยืนเป็น CMF ก็แล้วแต่นะครับแต่เวลาเราอัพเนี่ยเวลาเรากด auto เนี่ยเนื่องจากตำแหน่งหลักมันจะเป็น CMF นะครับเวลาเราอัพมันก็จะนำทางไปที่ CMF เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีค่าพลังหลายอย่างนะครับผมที่เราจะปรับกันนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่าก็น่าจะเอาไปยืนสูงเป็น AMF นั่นนะครับ Creative Playmaker จะได้แสดงผลส่วนใหญ่ผมก็ไปยืนเป็น AMF เช่นกันนะครับยิ่งยืนคู่กับ Pedri นี่ยืนคู่กับกาบี้นี่คือโอ้โหเจ้าหนู2คนนี้นะแต่ว่า ID นี้กาบี้ผมยังไม่มีร่างพิเศษนะครับในเกมตอนนี้เนี่ย Pedri ก็จะมีร่างพิเศษออกมาแล้วทั้งหมด 7 ร่างด้วยกันนะครับมีการ์ดเขียว 2 ร่างนะแต่ว่าการ์ดเนี่ยที่ทำท่านี้นะฮะจะเป็นสไตล์ Hole Player ที่เหลือเป็นสไตล์ Creative Playmaker หมดเลยนะครับดูทรงก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเป็นตัวที่ครองบอลดีนะฮะ balance ดีส่งบอลดีแล้วก็มีความอึดด้วยนะครับดูขอบตาก็รู้ครับถามว่าถ้าเทียบกันเนี่ยร่างไหนสูสีกันที่สุดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างการ์ดม่วงนะร่างหน้าม่วงนะครับกับร่างล่าสุดนี้นะถ้าเอาร่างล่าสุดไปเทียบกับร่างอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเทียบกับร่างม่วงน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดนะครับเราเทียบกันก่อนเฉพาะร่างหน้าม่วงนะร่างการ์ดม่วงนะครับเมื่อกด auto แบบว่าไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ยดูทรงแล้วดูจากค่าพลังรวมเอยนะฮะดูรายละเอียดข้างในนะครับร่างการ์ดหน้าม่วงนะครับผมดีกว่าหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น dribbling บวก3 low pass บวก4นะฮะจบสกอร์ดีกว่าลูกฟรีคิกลูกโค้งดีกว่าบวก1นะครับผมร่างการ์ดม่วงดีกว่าถ้าเทียบกันตรงๆแบบนี้นะครับผมไม่มีค่าพลังอะไรเลยที่ร่างใหม่ร่างฉลองแชมป์เนี่ยดีกว่าร่างการ์ดม่วงร่างหน้าม่วงนะเผยการร่างการ์ดม่วงตลอดแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะมีร่างหน้าม่วงร่างการ์ดม่วงนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นร่างดราก้อนบอลแรกก็ตามแต่บางคนไม่ได้แลกมาหรือว่าบางคนก็เล่นไม่ทันนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราเทียบแบบการกด auto นะครับเดี๋ยวลองปรับดูนะฮะค่าพลังที่สไตล์ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแนวทางการอัพสำหรับสไตล์ผมเองนะก็กด auto นำทางเหมือนเดิมนะครับ หลักๆเนี่ยผมอย่างที่บอกไปจะเอาไปยืนเป็น AMF นะครับผมเพราะฉะนั้นการอัพเนี่ยเราจะเน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับผมถึงแม้ว่าร่างนี้นะจะเด่นในเรื่องของเกมรับก็ตามนะครับคุณดูที่ Defensive ดิอันนี้หมายถึงเด่นเมื่อเทียบกับร่างอื่นนะครับ Tackling 70นะ Defensive Engagement 78 อันนี้เพราะว่าเรากด auto แล้วมันใส่ Defending มา 4 เลยนะครับแต่ถ้าเรายืน AMF ยืนสูงนะครับผมคิดว่าค่าพลังเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าลดได้ลดนะครับเสียดายเนี่ยมันทำไม่ถึง 98 นะถ้ามันโบนัส 3 ได้ 98 มันจะดีมาก ถ้าแบบนี้มันจะเป็นโบนัส 2 นะ 95บวก2ก็เป็น 97 นะครับมันทำเป็นถึง 98 ไม่ได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอปรับแน่นอนฮะเอา defending ออกไปครับจริงๆใจเนี่ยอยากจะเอาออกไป 4 เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่าพลังมันจะไม่ลงตัวมันจะไม่ได้ 97 นะครับเพราะฉะนั้นเอาออกไปให้เหลือ 1 นะให้เหลือ 1 พอนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเอาออกอีกนะครับจริงๆ Pedri ก็เก่งในเรื่องของความอึดนะครับผมความอึดเป็นตัวที่อึดมากนะเล่นได้ยาวอะในชีวิตจริงก็เล่นได้ไม่มีหยุดเลยนะฮะแต่ว่าจุดเด่นของ Pedri ก็คล้ายๆกับกาบี้คือครองบอลได้ดีนะครับนี่ดูดิดู 90 สีเขียวเข้มนะ ball control 92 tight possession 92 low pass 90 นะเราจะเพิ่มจุดเด่นเรื่องของ dribbling เข้าไปอีกนะครับผมก็เลยจะต้องลด lower body strength นะครับจาก 8 นะฮะก็คือลดความอึดลด speed ลด kicking power นะครับเหลือ 6 นะครับปึ๊บปึ๊บนะเหลือ 6 นะครับผมstamina ก็ยังเป็น 90 เหมือนเดิมนะเขียวเข้มเหมือนเดิมนะครับพอยเราได้มา 7 แล้วนะครับตอนนี้สิ่งที่เพิ่มนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะผมจะเพิ่มจุดเด่นของเขาให้มากขึ้นอีกนะครับนั่นก็คือ dribbling นะครับจาก 8 นะครับผมก็เพิ่มเป็น 9 ไปเลยปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ dribbling นะครับเป็น 90 สีเขียวเข้มนะค่าพลังสวยๆไป ball control 93 90 93 90 นะครับ low pass ได้ 88 จริงๆ ผมจะดัน lofted pass ด้วยนะแต่ว่ายืนสูงอ่ะอย่าลืมนะยืนสูงมันไม่ค่อยมีจังหวะที่เปิดบอลโด่งไม่เหมือนกับยืนต่ำนะครับหรือไม่ก็ยืนด้านข้างที่ต้องใช้ lofted pass เยอะเพราะฉะนั้นยืน AMF สูงแบบนี้เนี่ย low pass สำคัญกว่า lofted pass นะครับอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มก็ต้องไปเอาแต้มอย่างอื่นมาใส่อีกนะครับจังหวะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะวางบอลยาวแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับผม passing ก็อยู่ที่ 8 นะครับ point อีก4 point เอาไปทำอะไรครับผมถ้าจะให้การครองบอลมีความลื่นไหลนะครับผมมีความพิ้วนะฮะล้มยากนะครับผมหมุนตัวง่ายนะครับเราก็ต้องไปใส่ balance เพิ่มนะครับนี่ balance ของ Pedri เนี่ยก็เกือบจะเป็นจุดเด่นแล้วนะ 88 นะครับสีอ่อนนะครับผมจะเพิ่มให้เป็น 90 สีเขียวเข้มไปเลย เราก็เพิ่ม dexterity นะครับผมจาก 4 ฮะเพิ่มเข้าไปปึ๊บปึ๊บนี่เป็น 6 ไปเลย balance ก็จะเป็น 90 สีเขียวเข้มสวยๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่สวยๆไหมลงตัวเลยนะครับผม 93 90 93 90 90 90 โอ้โห สวยๆ เป๊ะๆเลยฮะแต่ overall rating เราได้ 94 นะแต่จับลงทีมเราจะเป็น 97 นะครับโบนัส 3 นะครับแบบนี้เราก็จะไม่สามารถเอาแต้มไปแบกค่าทีมได้ จริงๆ สามารถเอาแต้มไปแบกค่าทีมได้ถ้าอัพแบบอื่นนะแต่ถ้าอัพแบบใส่แต่เต็มๆเพียวๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่ต้องแบกแล้วครับใส่เต็มๆไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณไปลด defending นะปุ๊บถ้าไปลด defending แบบนี้นะฮะมันจะเป็น 96 นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมต้องใส่ defending ติ่งไว้ 1 แต้มนะครับผม 94 ก็จริง แต่ว่าจะได้โบนัส 3 นะถ้าใส่ defending 1 นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอา defending ออกมันจะแค่โบนัส 2 นะฮะ 94 เป็น 96 นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากได้ข้างนอกสวยๆด้วยนะฮะก็ใส่ defending ไปนะครับผมถ้าแบบนี้ใส่ค่าทีมไม่ได้เด้อใส่ stat ให้เต็มที่ไปเลยครับโอเคฮะ 896601 นะครับผมไป 94 นะครับ ก็จะเป็น 97 นะครับ CMF 97 แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดยืน CMF แบบนี้มันจะเป็น off style นะฮะถ้ายืนสูงยังไงก็ตั้งเป็น AMF ดีกว่าเนาะยืนแบบนี้ไปเลยนะครับ หรือไม่ก็ยืนสูงเป็นปีกไปเลย หรือยืนปีกต่ำปีกสูงก็ได้นะครับ Creative Playmaker ก็แสดงผลเช่นกันนะครับ แต่ยืนปีกฝั่งขวาไม่ได้นะ ส่วนสกิลนะครับ Pattern skill ก็คล้ายๆกับร่างอื่นๆนะครับ มี Double Touch มี Marseille Turn นะ Sombrero Cut Behind Turn Sole Control นะครับ ไปใส่ Flip Flap เพิ่มก็ได้ ถ้าเกิดอยากได้เป็น Special Double Touch นะครับ ก็ใส่ Flip Flap เพิ่มเข้าไปนะครับ Cut Behind Turn มียิงก็มี Long Range Shooting นะ แล้วก็สกิลจ่ายบอลทำชิ่ง One Touch Pass Through Passing นะครับ Pinpoint Crossing ก็มีนะ ถ้าไปยืนปีกแล้วจะเปิดมงอะแต่ว่าเท้าขวาต้องล็อกเข้าเท้าขวานิดนึงนะครับผม outside curler ก็ได้อะไปยืนปีกซ้ายแล้วเปิดปั่นก้อยอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผม การใช้เท้าซ้ายของเขาก็ very high นะทุกคนนะไปยืนปีกซ้ายแล้วเปิดมงเนี่ยก็ดีนะครับ อย่าขี้เหร่นะ <laughs> แต่อาจจะเสียเรื่องของความเร็วนิดนึงนะครับผมไปยืนเป็นปีกเนี่ยก็จะเป็นสไตล์สร้างสรรค์เกม อาจจะไม่เร็วนะแต่เปิดแม่นนะครับ เปิดด้วยเท้าซ้ายก็ได้นะครับ regularly กับ very high 4/4ทั้งสองอย่างนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละครับ ลงตัวแล้วนะครับ pinpoint crossing ก็มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะไปเล่นเปิดก็ได้นะฮะเล่นสไตล์ยืนตรงกลางก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับเจ้าหนู Pedri นะครับมีกาบี้ร่างบาร์เซโลนามายืนคู่กันได้นะครับ แต่ ID นี้เนี่ยผมยืนผมไม่มีผมเปิดไม่ได้นะครับนี่ก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ เดี๋ยว ตัวบาซ่าไม่รู้ว่าจะทำทันแค่ไหนนะ
Seen a lot of change,
ครับ ช่วงนี้ผมก็หัวหมุนเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้อง
been through a lot of pain.
ไปทำ
Some things are not the same
ธุระนู่นนี่นั่นอีกนะครับผม ขออภัยด้วยถ้าลงช้าหรือว่าลงไม่ทั่วถึงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
as they were a year ago.
ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดี
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays,
ครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน
way back a year ago.
เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be.